สวัสดีครับอยู่ช่องหลานปู่ดันครับ มาชมเจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบจี เกี่ยวข้าวกอขอครับ นี่ครับ ตัวนี้ ไม่ได้แต่งเต็มครับก็แต่งครึ่งระบบครับ ต่อใบเกลียวครับต่อเองครับ ตู้เบาครับ แหมวิ่งเอาวิ่งเอาเลย ข้าวบางก็แถวนี้ สวยเป็นบางแปลงครับ ห้าไร่เนี่ยดูทรงแล้วจะ ชั่วโมง ชั่วโมงเสร็จๆน่าจะเสร็จครับ นี่ก็จะเป็นดินเหนียวแดงครับแถวนี้ โอ้ หญ้าเยอะครับ หญ้าค่อนข้างหนาครับ แล้งครับแล้งหลายเดือนครับ ก็เพิ่ง จะได้ข้าวครับ ตัวนี้ต่อ ต่อใบเกลียวครับ ต่อใบเกลียว ตู้เบาครับคันนี้ ลงกันคงละแปลงครับ มาดูกันครับเจ็ดสิบลงก่อนครับ เก้าห้าลงทีหลัง ใครจะเสร็จก่อนกันครับ คล่องตัวครับคล่องตัวมากครับ แต่ละคัน วันนี้วันนี้มีงานห้าไร่ครับ ตัวนี้ ฟางลงกลาง แต่ว่าไม่ไม่ไม่สวยเหมือนของเก้าห้าครับไม่เหมือนคันนี้ครับ เกี่ยวสวยครับ เดี๋ยวจะมาดูในน้ำบ้างครับ ใกล้เสร็จแล้วครับอีกประมาณสี่รอบครับ พอเปิดหน้างานครบสามรอบก็จะเร็วครับ จะเก็บไวขึ้นครับ นี่ครับวนอย่างเดียวครับ เข้าลมไม่กลัวครับ นี่เขาเลยบอกทีมงานทุ่งสะเทือนครับ โอ้เร็วมากครับคล่องตัวมากครับ ถามถามเจ้าของรถครับว่ามีลูกค้ามาดูครับคันนี้ มีลูกค้ามาดูแล้วครับ แกว่าจะขายเหมือนกันครับ ยังยังไม่ทราบว่าจากทางไหนครับเมื่อกี้คุยกันแป๊บๆครับ แน่เร็วมากครับ ไปเหมือนรถถังเลยครับ ทีมงานทุ่งสะเทือนครับเขาสะเทือนทุ่งจริงๆครับ วิ่งกันไม่มีผ่อนครับไม่มีใครยอมใครครับ ทั้งลูกน้องทั้งเท่าแก่ครับ แถวนี้เป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียวแดงครับมีกรวด อยู่ติดติดอ่างน้ำปืนครับบ้านนี้ครับ รอบสุดท้ายครับ ดูทรงแล้วน่าจะชั่วโมงเดียวก็เสร็จครับนาห้าไร่แปลงนี้ครับ เขาเกี่ยวสองคันเขาอยู่ วันละห้าสิบกว่าไร่ครับ นี่ครับ สุดยอดมากครับ เรียบร้อยครับ นาแปลงนี้ครับ เกี่ยวไวมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นกรวดครับค่อนข้างที่จะแข็งครับ ข้างบนก็จะเป็นดินเหนียวครับ มาดูครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหลานปู่ดันครับ สวัสดีครับ